นักรบติดอาวุธชาวเคิร์ดช่วยนำธงขนาดใหญ่สัญลักษณ์ของชาวเคิร์ดขึ้นไปปักบนยอดเนินเขากลางเมืองโคบานีแทนที่ธงของกลุ่มขบวนการรัฐอิสลามหรือ ไอ เอส เพื่อประกาศชัยชนะเหนือกลุ่ม ไอ เอส เป็นครั้งแรกในสมรภูมิรบเมืองโคบานีในเขตประเทศซีเรียติดพรมแดนทางตอนใต้ของตุรกี นักรบชาวเคิร์ดอ้างว่าสามารถยึดเมืองโคบานีได้สำเร็จหลังการต่อสู้และขับไล่นักรบ ไอ เอส ที่ยึดครองพื้นที่ส่วนใหญ่ของเมืองมานานหลายเดือนโดยได้รับการสนับสนุนการโจมตีทางอากาศจากกองทัพสหรัฐ การรบพุ่งติดต่อกันหลายเดือนก่อนหน้านี้ทำให้ชาวเคิร์ดหลายแสนคนซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่ของเมืองโคบานีต้องอพยพข้ามพรมแดนไปยังตุรกีเพื่อหนีภัยการโจมตีของกลุ่ม ไอ เอส ที่หมายมั่นจะยึดเมือง แต่หลังการเข้าควบคุมเมืองของกลุ่มนักรบชาวเคิร์ดทำให้ผู้อพยพจำนวนไม่น้อยยืนยันว่าพร้อมที่จะกลับบ้านของพวกเขาอีกครั้ง นักรบชาวเคิร์ดหลายคนยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อแสดงความดีใจ ขณะที่จำนวนไม่น้อยเต้นรำและร้องเพลงแสดงความยินดีและเฉลิมฉลองที่ได้ปลดปล่อยบ้านเกิดเมืองนอนของพวกเขาให้เป็นอิสระอีกครั้ง แต่การสู้รบยังไม่สิ้นสุดเมื่อกองกำลังติดอาวุธกลุ่มรัฐอิสลามยังคงปักหลักอยู่นอกเมืองและมีการต่อสู้อย่างประปราย ซึ่งหมายความว่าเมืองโคบานียังไม่รอดพ้นจากอันตรายและนักรบทุกคนยังต้องประจำการรบอีกครั้ง พินิจการตุลาชม Voice of America ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันครับ